คุณมาโย
วันนี้เรามีคอมอะไรมานำเสนออีกไหม
ช่อง ครับ อะไรคือไลฟ์ในไฮไฟวะ
J4 มิดครับควินป่าแบ็คคอม
เฮ้ยเซเลสเชียลดิ
คอมโบคืออะไรวะ J4 มิดควินป่า
ก็ควินถีบเข้าไปแล้วก็อยู่ในกรงเจโฟได้ไง
J4 มิดไม่แปลกหลอกเวในแข่ง
เจ
J4 เวทซับเลย
เฮ้ยเจโฟซับมันสนุกแต่ทำอะไรไม่ได้สนุกจริง
โป่ ไม่ มันต้องคู่กับ AD ที่ตีเร็วสิวะมันเสือกไปคู่กับซิกอะประโยชน์ของมันคืออะไร
เอาก็เจโฟขังไงและซีก็กลางกันติโอ้โห
พวกกระโปงเลย
โยนธงในเลนมันสนุกมากเลยเฮ้ยไม่พูดแล้วเล่นดีกว่าพี่
ไม่มีประโยชน์อะ
ยังไง J4 จาวานนี่ไงผมเล่นเองพี่ไม่ต้องหรอก
เชี่ยอะไรแคทบอย
โคตรเจอใคร
ไม่เคยเล่นไง
เมื่อกี้เยี่ยวยังไม่หมดหลอดเลยสัตว์ก็
เยอะไม่หมดหลอดคืออะไรวะ
พูดเป็น MMO เลย
ขอไปเยี่ยวต่อนะ จะได้หมดหลอด
เห็นไหมแคทบอยยังเข้าใจ combo ควิน J4 เลย combo คืออะไรควิน J4
มันจะเข้าไปทำอะไรวะพี่ถามจริงควีนทีบแล้วไปอยู่ในกรงกับ J4 อะ
โอ้ยแล้วดูผมเจอดีโคตรทุเรศเลย
ใครไม่ชอบควิน NaKaMa แต่ผมสนับสนุนเต็มที่
จนผมแอดมันไว้อะ
เห็นไหมเวเขาสนับสนุนควินผม
ทำไมผมก็ชอบพี่ไอเล่นควินนะ
ไม่
เฮ้ย
จี้
อ๋อจี้เดียว
เออมันประโยชน์
ไม่นี่ไงคือคุณบอกว่ามันเป็นป่าทางเลือกผมก็มีทางเลือกว่าผมจะเล่นกับพี่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ก็ไม่เป็นไรกูไม่ต้องการมึงเล่นกูอยู่แล้วถ้ากูเล่นควิน
อ่ะได้คุณถ้าคุณกดควินผมออกเอาไปแล้วเยี่ยไม่อยู่แล้ว
easy ตายเล่นควิน
เยี่ยวิ่งมาแก๊งไม่โดนสวนตายอย่างไวเลยช่วยไม่ทันเลย
ทำไมวะ
อย่าง
อะไรคุณไม่เคยเห็น NaKaMa ดิฟหลบมาดิคุณพูดอย่างเงี้ยกูบอกเลยกูจี้สุดตอนพี่ไอ้กลับไปแล้วเจอสองสามตัวเงี้ยกูบอกเลยดิฟหลบอย่างไว
ไอ้เหี้ย ดิฟไปแยกดันเหี้ย
บ้าพี่ไอ้เขาไม่ได้แยกดันนะไอ้สัตว์ตอนเล่นควิน
แยกดันมันต้องเล่นอย่างนั้นมันเล่นไออา
กูไม่ได้เล่นแยกดันทำไมกูต้องเล่นแยกดัน
ให้เล่นไง
เออคุณไม่รู้จัก
มันก็ต้อง
NaKaMa ไง
ไม่หมายถึงว่าพี่เว้นเขาเถียงผมไงอ่ะถ้าไม่เล่นแยกดันให้เล่นไงควิน
พี่ไม่ได้เล่นแยกดันกูไม่ใช่ยีแยกดัน
อ๋อไม่ใช่
เล่นยี NaKaMa
ควิน
ยี
ยัง
พี่
อ๋อ
ไม่แยกดัน
มีประโยชน์
คือ
เลยไอ้สัตว์
กว่ายีกูกล้ายืนยันว่าควินกูมีประโยชน์กว่ายี
ถือว่าไม่เร็วถือว่าไม่เร็ว
แยกดันเล่น top ไป
ไหนลองเทดีแคทบอย
เจ็ดอะไรวะเข้าไปตอนนี้นะ
<laughs> ลอง test ด้วยนะ
ได้นะจะเอาปะล่ะ
ลอง combo เหรอเอ้ยมัน
ค
ก็
แรงหรือเปล่า
ีปเราเยอะเราชนะนะเว้ยเออ
เอาไปสัก
ป่าอยู่กลางป่าอยู่กลางป่าแฟด
โอเค
เนี่ยดูป่าดูกลาง
สักทีแล้วสักทีแล้ว
เนี่ยลอง
ร้อยเอ้าอะไรอ่ะ
เดินป้อมตีไปทีหนึ่ง
ระเบิด
เออ
เฮ้ยป่าล่างว่ะป่าโนแฟดนะ
เฮ้ยกำลังไปเว้นกำลังไป เฮ้ย
ดูเว้นเลยใคร
แทงไปหนึ่งทีมันไส้
ป่าโนแฟดป่าโนแฟด เออ
สวย อุ้ย
หุย
แคทบอยไอสัตว์
ไอ้ทัด
เชี่ยอะไรวะเนี่ยผมยังไม่ทำเชี่ยอะไรเลย
โคตรดังเลย
นี่แคทบอยไอสัตว์ขอเปิดดูย้อนหลังกันนะอยากฟัง
ไปถึงก็หลัง
ไม่คือทำอะไรเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ยินเลย
เลอโคตรดังเลย
ผมไปนั่งดูย้อนหลังเสียงเลอมาเฮียดังสัตว์
เป็นไงเป็นไง
เฮียเลอดังสัตว์อะ เราบวกชนะแคทบอยผมเวล6
ไม่ต้องห่วงผมมีเรียมออฟ
อ๋อ เรียม
ไม่ตายไอ้สัตว์เอ้ยกูว่าแล้ว
เผมพร้อมที่จะพา
เฮียแคทบอยกระจอกพี่ไอ้
ทำไม
บอกให้อาดิไม่อา
เฮียอะไรเห็นไหมเนี่ย
ขอเกาะอีกสักชิ้น
ไม่อาก่อนที่ผมจะเปิดสิวะ
อะไรคุณยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เอ้าได้ยินเหรอพี่ไม่ได้พี่ได้ยิน
พวกมึงสองคนนี่ไม่เคยเล่นเข้ากัน
แล้วผมก็พอเว้นไม่เอาเลยเปิดแม่งเลยเฮีย
ยิ่งรู้จักกันยิ่งคุยไม่รู้เรื่อง
ก็ผมบอกว่าอาดิ
ไม่ไหวเลยแคทบอย
ก็เบนบอกว่าอะไรบวกดิเวล6ชนะผมบอกอาดิอะไรวะเนี่ย
ไม่ไหว
ครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
แกงแพงนี่ตัวมันดีนะเล่นยากด้วยคนเล่นเป็นเล่นเก่งก็จะโหด
อ่ะแฟดเลยชิบหาย
แล้วปากฟัง
อุ้ย
ผมเล่นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเปิดอะ
เทโนแฟดเทโนแฟดเทโนแฟด
สบายใจมากเลย
นี่แน่ มานี่
ยังไม่ได้ไปรับนะเวไอ้ลัมเบิลไปรับเวอยู่
เจนโนแฟตนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
มีแฟดไปไหนจีพี
no fat no fat น่าจะยังไม่มา
ไม่แดกกูหรอก
กลัว
ไปมานะ
นี่แน่
ไม่แดกกูหรอกอยู่นี่
บังกูดิ
บังอะไรวะนี่ไง
บังทำไมวะคนจะดูหนัง
บังอะไรวะเนี่ย
บังทำไมวะคนจะดูหนังปิ้ว
บังนี่ไงล่ะ
บอลไม่บังผมเลยเมื่อกี้
บังเชี่ยอะไรกูโดนเดิน
มันไม่มีแฟดเฮ้ยเปลี่ยนคอแล้ว
นี่
ไป
นี่
เฮ้ยเฮ้ยไผมาหลังพี่
คนมา
หาย
คุณมั่นใจเหรอจะสู้กับตัวที่โบเคนอย่างผม
เฮ้ย
โอ้โห โดนเตะมาก
ไอ้เหี้ยตัว
ไม่มี
โง่เลย
มันรู้ได้ไงวะ
นั่นแหละดิ
ไม่รู้ได้ไงวะตรงนี้มีวอร์ดปะเนี่ยพี่เช็คยัง
หรือวอร์ด ไม่รู้
แต่ได้
เอ้าการมาแคมป์เราไม่
นึกว่า
ไอ้สัตว์
ต้องรู้หรอกว่าศัตรูมีวอร์ดหรือเปล่า
ไม่ถ้ามันรู้ถ้าพี่ไม่รู้ผมมี control ward คือพี่ไม่ได้บอกอะไรผมเลยอ่ะพี่นึกว่าพี่เช็คแล้วกูเดินมากูก็แบบ
ผมเสีย100 ตัวแล้วทุกคน
ได้ก็มันเพเดแท็ก
อะไรกันครับเนี่ยทำไมมันได้มังกร2
ปกติ
ตัวแล้วโอ้โห
ก็บอกว่าล่างตายสองคนมัน
J4 รอด
contest ไม่ได้
J4 อุ้ยนี่ดู J4 เอาเพอุ้ยเขากดอีกไนท์ใส่ด้วย
เขานี่คือใครไทย
โอ้โห เมืองชอบนะโอ๊ยกำลังอาร์เฮ้ยผมอาร์ไปแล้วอะไรวะ
อยากทีพีนะแต่ป้อม
เฮ้ยโดนเหรอ
ตายอีกแล้ว
ขอร้อง
มันกากบาทไง
ตายอีกแล้ว
มันกากบาทมันต้องเดินลงไม่ใช่เดินเฉียงออก
ไม่ไหวแล้วล้างไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮียคัดบอลเอาตรงๆนะเลิกเล่น
เดี๋ยวเกมชิบหาย
หมดแก้ว
เหอะเฮีย
กูบอกว่าจะแม่งดีเหี้ย
ไปฆ่ามันนิสัตว์
จะนานโยนทีอยู่แล้วปกติ
ว้าพี่แก๊งนี้เลยเหรอจัดไปค่ะแก๊งนี้แก๊งนี้
ไปเยี่ยวเดี๋ยว
เอาแฟดโอเคคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
แล้ว ไม่ผม ไม่รู้อะผมเล่นกับเว้นผมไม่ควรเล่นตัวเปิดอะผมว่าเล่นกับเว้นเล่นตัวเปิดไม่ได้เว้ยจริง
ผมอะไร 15เรา 15 ใช่เหรอ
ใช่
ผมว่า
วะพี่เล่นตัวเปิดไอ้เว้นโคตรเข้ากับแม่งเลย
ใช่ใช่ใช่ เอ้ยไม่ได้เล่นได้ดิทำไมผม
ได้ก็พี่รู้ไม่พี่รู้จังหวะเปิดไงแล้วผมแบบโอ้
เอ้าแล้วมึงไม่รู้จังหวะเปิดเงี้ยควาย
กูไม่รู้จะ มันไม่รู้อารมณ์เว้นแต่บางทีเว้นไม่ตามไม่ทันอะไรเงี้ย
เล่นตัวเปิดไม่รู้จังหวะเปิดเล่นทำไม
ให้ผมเปิดได้อะสมมติผมเปิดดีใช่ป่ะเว้นก็จะแบบอะไรเงี้ยแบบ
เอ้าคุณก็ต้องรู้ทุกอย่างว่าตอนนี้
พี่
AD cooldown เท่าไหร่มาหรือยังไม่รู้ได้ไงวะ
อุ้ย
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วเว้ยยืนทำเหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อจะดูดเหรอจะดูดเหรอ
แต่ผม
มานี่
ไม่ผมต้องบอกว่าผมเปิดสุดก็คือสุดเลยเว้ยแบบไม่รู้อ่ะกูไม่รู้ว่าถอยแน่ๆถ้าเปิดก็คือกูสุดอ่ะ
มีบ้านโคนไหมมีไม้ไหม
ชนะก็ตาย
มี
มีไม้ไหมมี โอ้
มันดึงขึ้นไป กูไม่มีแฟนไอ้เว้ย
อุ้ยกูตายกูตายกูตาย
สวย
เออ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เจโฟอ่ะ
เฮ้ยเวทูวีวันมาได้นะบอ
นี่เลยโบเคนแชมเปี้ยน
เฮ้ยไม่อะแต่ปกติผมไม่เล่น J4 ซับไม่เปิดหรอกยืนยนธงอยู่เงี้ยน่ะจริงๆไม่เปิดนะ
มาแล้วจอนี่
ได้ถอยไปนะ กำลังไป
มานี่
เอาไล่จอนนี่ไม่ทันจอนนี่ไปไหนแล้ว
เบรกตา
จอนนี่บาโว
อยู่นี่
พี่
เว้ย
ไอ้ลูเซียน
ผมเจอเพื่อนจอนนี่
เออ ผมโดนจอนนี่บาโวอีกไหน
ผมเจอ มันพาเพื่อนมาด้วย
รู้จักจอนนี่บาโวปะการ์ตูน
อุ้ยมีคนมาช่วยเดี๋ยวช่วยอะไรผมได้เนี่ยไอ้ธงเฮียเนี่ย
โลกไงเออ
ช่วย assist ช่วย assist ถ้าเวทำอะไรได้ก็ได้
นะ ไม่
assist อะ
<laughs> ไม่เคย NaKaMa J4 แบบ
นะ
jungle mage ทำพิธีไป
เฮ้ยกูปรับที่อะไรอ่ะ
ไม่คอมเมนต์
กันคัลลิ่งเหรอกันคัลลิ่งเหรอเฮ้ยอะไรอะ
มัวแต่เดินโยกหลบคันลิ่งจนกูไม่ได้ดูเมาส์ ulti เลยสัตว์
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
เอาตีไม่โดน
ตีไม่
คือมันต้องเดินหลบคันลิ่งไปด้วยแล้วก็ ulti ไปด้วยไอ้คือไม่สามารถวะ
เขินเลยอ่ะ เมื่อกี้เขินแทนเลย
โอ้ยทำไมกูต้องมาเล่นในเกมที่ล่างกู05กับ15เนี่ยล่างระเบิดครับ
ไม่เล่นก็ออกไป ไม่ชอบก็ออกไปกูจะได้ดู NaKaMa คุยเด็กจังเกิล
โอ้ยไปกันบนกันนะทุกคน
ตอนนี้กูไปฟาร์มที่ไหนได้บ้างเนี่ย
J4 ซับนั้นมันดียังไงสมองฉับไวหัวใจแข็งแรง
โอ้โหโดนคันลิ่งไปทีเดียว ตายแล้วนะ เนี่ยลูเทียนนะ
อันนี้
ซ้ายตีพลาด
ดูดใครมา
เซจุดนี้
เวียอยู่ในกลางวงตีนนะ
ไม่ <laughs> ไม่อะไร
อ้าวทำไมอยู่ฝั่งนู้นนะ
แต่ จุดนี้พาเที่ยวผมก็เลยแฟดตามมา
เว้นอย่าหน้ามาดิ
ช่วยด้วยมันมามากกว่าหนึ่งคน
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันมามากกว่าหนึ่งคนช่วยด้วยทุกคน
ที่ กูไม่
เออ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยจิ๋มยามังกร เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
อะไรวะมันไม่สมัยอ่ะไม่เห็นเหรอ
อ้าวเมื่อกี้ใครสมัยก่อน
ไม่มันสมัยกันทั้งคู่เลยเม
พี่สมัยก่อน
เออื่มันสมัยทั้งคู่แต่มันไม่ตายเว้ยมันเลือดรีหน่อยหนึ่ง
อกี้มันสมัยกันทั้งคู่เลย แท็กคลิปแท็กคลิป
มึงไม่ต้องพูดเว้ยคือยังไงมึงก็แท็กอยู่ดีพูดตรงกูยังไม่เคยมีเกมไหนที่แบบกูอยู่กลางแล้วฟาร์มสบายๆอ่ะเดี๋ยวผมพาชนะโชว์เลย
เฮ้ย
เกมนี้เหรอ
เกมเนี้ยจริงผม item 6ชิ้นผมพาชนะเลยแต่จะถึงหรือเปล่าถามก่อน
เกม <laughs> ยากที่ผายเลยแม่งเปิดบอลลอนมันก็มาชนะเราเลย โอ้ยดึงครับอุ้ยไม่ออกมาเร็วจังไง
อุ้ย พี่ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ใครวะพี่ดึงใครวะ
ลูเชียนออกเร็วจัง
เฮ้ยกู ulti ไม่โดน
ลูเชียนก็มีลูเชียนก็มี
อ๋อ QS
มันออกมาแล้ว
อุ้ย
ปั๊มไหนแล้วเราต้องปั๊มไหนแล้ว
สวัสดีครั บ
บอ QS QS ปึ๊บ
ไม่มีกูยังไม่ได้ออก
ก็บอก07จะแบกเกมนี้ว่ะอาจารย์มันมาหาอย่างวะ
เอาผมแบกได้จริงก็บอกแล้วขอ item 6ชิ้นก่อน
อีบอลลอนเร็วอียังอียัง
มาแล้ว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 
แล้วนี่
อ๋อ
พี่ไปพี่ไอ้วิ่งมาเลยกดอาร์เลย
ไปวิ่งเข้าไปเข้าเลย
อาร์ไปเลยลงมันต้องเข้าไปแล้วไม่งั้นไม่ทันพี่ไอ้ไม่งั้นไม่ทัน
เข้าเลย
เย็ดแค่
ไปแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้ว
คุณอย่ามากวนสมาธิผมเวลาผมลาดบอลลอนอ่ะการตัดสินใจผมเป็นเลิศ
ไม่คือผมเห็นปกติที่ชอบเข้าช้า
ก็เมื่อกี้พอดีเด้
ไม่หมายถึงแบบหลายๆรอบที่ผ่านมา
มึงอย่ากดดันกูดิแค่อย่ากดดันอ่ะแค่เงียบๆอ่ะ
ผมยังไม่ตาย
เฮ้ยยังไม่ตายเหรอ
<laughs> ผมเก็บหมดเลย
อะไรของมันวะ
โอ้คุณทิ้งผมอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้าเป็น NaKaMa กลับอ่ะ
โอ้สไลด์ใส่เลยวะสไลด์ใส่เลยวะสไลด์ใส่เลยวะใครอยากขังกู
มันห้าวมันห้าว
ขอ assist หน่อย
ขังกูแทๆ
ต้องสไลด์ออกอ่ะสไลด์ออกพอดีเลยนะเว้ยเมื่อกี้ นิดเดียวเองเลยเว้ย
ลูเชียน17
เอาตรงนะไม่ได้ฟาร์มเลยพอแบบ
ฟาร์มไม่ได้
ที่ลูเชียนนี่
จะไปฟาร์ม
ไง
top lane ไหมเนี่ยเวลเยอะ
เลนล่าง
อ๋อ
ไม่
ผมอีก
เออว่ะเมื่อกี้ลูเชียนไม่อยู่บาลอนนี่หว่า
อยู่กูไงสัตว์
เออเห็นว่ามัน
ก็ไอเว้นเดิน
แฟดเข้าใส่กูทุกอันอ่ะ
โผล่
มานี่ก็ตายแล้วลูเชียนดักฆ่าเขา
ย้ายเอา หามันก่อน
บอกเมื่อกี้เหมือนวิ่งมาตบหน้าแล้วก็เดินออกไปได้บอลลอนเฉยเลย
ไปดูนะไอ้เฮียลูเซียนแม่งมาโผล่กลางฆ่ากู
เป็นไม่ได้
เอ้ยโห
เอ้ย
ไอ้
ลูเชียนอยู่
เอ้ยอยู่อยู่แล้ว
นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ลูเชียนในหลุมบาลอน
อ้าวสบาย
เฮ้ยลูเชียนแฟดขึ้นมาว่ะ
ลูเชียนแฟด
เฮ้ยสวยเว้นสวยคิวเอสไอสัตว์เอ้ย
ทีนี้แฟดไปข้างล่างแฟดไปข้างล่างทีนี้แฟดข้างล่าง
กูรอดไงอะลูเชียนแฟดแล้ว
สู้ๆพี่ไอ้สู้
โอ้ แตก ลูเชียนแม่งแฟดขึ้นมายิงพี่แหละ เวลแม่งตั้ง17นี่ มังกรเผา
ๆเฮ้ยยังไม่ 40 นาทีเลย
ถ้าเกิดว่า ถ้าเมื่อกี้ได้มังกรนะผมบอกเลยมันตายหมดเลยเมื่อกี้
40 นาทีผมมา
ถามจริง
เกมหน้าแล้วกัน 40 นาทีเกมหน้าแล้วกัน
มาหมดสิทธิ์แล้วหมดสิทธิ์แล้วเนี่ยแค่นี้ของมีของเท่าไหร่ก็ต้องลุยแล้วเอาลุยเลยลุยเลย
ยิงหน้ามัน
เงาของทีตายไอ้สัตว์ลูเซียนอ่ะ
มาแล้วมาแล้วลูเชียนมาแล้ว
ไอ้นี่แตะแล้วไอ้นี่แตะแล้ว
ลูเชียนแฟดแล้วลูเชียนอ่ะไอชื่อบอลมังกรเผาตาย
วิ่งโคตรไวเลยเฮีย
โอ้โห
เฮ้ยอย่าทับกู
วิ่งโคตรไวอะ
นี่ไงควาย
อุ้ยโยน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 
เฮ้ยมันได้เวลาแล้วไปไป
นี่ไง ไปไป
เก็บบ้านแค่ไปไปไป
ไม่มีติไม่มีติ
อันนี้มังกรลมอ่ะวิ่งไวเลย
มันมีจิตวิญญาณอยู่เลย หายเว้นเคลียร์เว็บออกไป
ไม่มีอันติ
อ้า
นี่ไงนี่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  โอ้โหอันติกูคนเดียวเลยเหรอจีจี กูยืนอยู่นี้คนเดียวแม่งอันติกูเฉย
ไปเล่นกับกูก่อนมาเล่นกับกูก่อน เล่นกับกูก่อนโอ้กู skill กูเลือกไม่ถูกเลยเป้าหมายเยอะจัด
เขาบอกว่าแย่ว่ะทีมไม่ยอมยื้อเวลาให้เว้น
เออจริงจริงถ้าทีมยื้อเวลาให้ผมนี่ชนะแล้วเนี่ย
ผมยื้อให้เกมหน้าแล้วกัน
ยื้อให้ใครเล่นไว้
ใช่ป่ะแคทบอยมันต้องยื้อดิวะแบบเพื่อให้ AD ได้ฟาร์มทุกอย่างแต่เมื่อกี้
โอ้มันไม่ใช่ .a
มึง
ไม่มี
ไง
อย่าตายก่อนที่จะยื้อดิ
มันไม่ใช่ .a ไงที่มันจะไอดีให้ได้ไง
เอายื้อก่อนดีกว่า เมื่อกี้พอกูจะไปฟาร์มล่างไอ้ลัมเบิลก็ไปกูไปไหนกูก็ไปฟาร์มไม่ได้
เย็ดแค่
อะไรวะการคัลลิ่งเหรอการคัลลิ่งเหรอ เฮ้ยอะไรอะ